โอ้โห
แซลมอนดองยั่วๆจ้า
แซลมอน อือหือ ชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
อือหือเกือบเท่ามืออะ ว้าว ซอสอืืม
อ ม
เป็นไง เป็นไง
อร่อย อร่อยมาก
แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้โห อื
อืม
ม อู อูมาหมี
โอมากาเสะ
อืมอีกคำนึงอีกคำนึงอื้อหือ
มันชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ราคาไม่แพงด้วยนะ
ใช่
ร้อยหนึ่งอ่ะกินกินไป
ร้อยหนึ่ง
หลายรอบแล้ว
จิ้มจิ้มน้ำดอง
อือหือ
และอร่อยด้วยนะ น้ำจิ้มเขารสเด็ดมากเลยอะ
เหรอ
ใช่
แม่หา
เข้าปากไปเลย
อือหื
อืม
อ
พริก
ว้าว
กระเทียม อืม
อืม
อื ม
อันนี้คืออะไรครับผม
ข้าวผัดกะเพราทะเลไข่เจียว
อืม อันนี้ แซลมอน อันนี้ข้าวไข่ดาวกุ้งแกะ อันนี้ เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
รส หม่าล่าแล้วก็รสดั้งเดิมแล้วก็รส
แล้วก็รสเผ็ด
รสเผ็ด อันนี้ ของหวานวันนี้
อันนี้เป็น ข้าวไข่ดาวกุ้งแกะ
อือหือ โอ้โหชิมไข่ก่อนด้วย ไม่ชิมกุ้งก่อนนะ
อืม กุ้งไว้ทีหลัง
<laughs>
อืม
ว้าว
เอาแต่กุ้งนะ
ว้าว
ข้าวไม่ต้อง
ล่ะ
กุ้งค่ะ
อือหื
อือหือ
อ
อือหือ
รสชาติเป็นไงครับคุณจะคิดครับ
อร่อยมากค่ะ
เลอ แซ่บหลาย
แซ่บ แต่ต้องใส่น้ำจิ้มนะ
อือหือ เลอ
อีกคำหนึ่งค่ะ
อื้อหือ
อืม ใส่น้ำจิ้มลองดูค่ะ
อือหือ
อันนี้เป็น น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
อืมซีฟู้ด
อืม
โอ้โห
ใส่ตรงไข่แดง
ว้าว
เธอไข่ยังเยิ้มอ่ะ
อือหือ
อืม
นัวเลย
เฮ้ยซีฟู้ดเขามีความหอมนะเธอ
เลอ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่ได้ชิมนะ
เข้ากัน <laughs> เข้ากันมากเลยนะกับไข่ดาวอะ
อือหือ
นึกว่าแต่แบบว่าใส่พวกซอสพวกอะไรจะเข้าแล้ว กับอันนี้ก็เข้านะเนี่ย
เลอ
อีกคำหนึ่ง
อืม
อื ม
แซลมอนยั่วๆจ้า
อืม
โอ้ชิ้นมันหนานะ
ใช่ โอ้โห
ดูขนาดชิ้นมันดิ ว้าว
อืม
พระเจ้า โอ้โห
ยังไม่เข้าปากเลย
อือหื อ
ชิ้นใหญ่กว่าปากเธออีกอ่ะ
มีผักให้ด้วย
มีมะระด้วย อือหือ
อืม
เป็นไงคะ
แซ่บหลาย ว้าว
อืม เข้าปากได้ไหมเนี่ย ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย เข้าหน้า
โอ้โห
อ
อื
ื
ม
ม โอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม แซ่บ โอ้โห
ชิ้นสุดท้าย ใหญ่มาก
ว้าว ว้าว
อือหือ
อืม อืมพัชราภาโอ้โหแซ่บหลาย
อ้ำเข้าปากไม่ใช่อ้ำพัชราภา
เอาเหรอ
มาละ
<laughs> ไปไหนมา <laughs> บอกมาละ
อืมมะระขออร่อยเนาะ
อือหือ
อือหือ